ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด เสียงนกเป็นที่ไม่ชอบใจอันใด และบาปเคราะห์อันใด สุบินชั่วอันไม่พอใจอันใด มีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไปด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด เสียงนกเป็นที่ไม่ชอบใจอันใด และบาปเคราะห์อันใด สุบินชั่วอันไม่พอใจอันใด มีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพพระธรรมเจ้า ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด เสียงนกเป็นที่ไม่ชอบใจอันใด และบาปเคราะห์อันใด สุบินชั่วอันไม่พอใจอันใดมีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไปด้วยอานุภาพของพระสงฆ์เจ้า